พบกันตอนเย็นนะครับ วันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็น 5 โมงเย็น 15 นาทีละนะ มาที่บ้านน้อง มาตั้งแต่ตอนเที่ยงๆ นั่นแหละ มาหาหลาน <laughs> ทวดก็อยากมาเล่นกับเหลน <laughs> เหลนก็อยากเจอทวด หลานน้อย หลานน้อยก็มาเล่นกับปู่อยู่เมื่อกี้นี้ <laughs> โอ้ อุณหภูมิเช็คเมื่อกี้นี้นะฮะ 28 องศา ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้อยู่ 28 องศาเนาะพี่น้อง ขอนแก่นนะ วันที่ 11 กุมภา 2567 เวลา 5 โมงแลงๆ 5 โมงตอนแลงเนาะ วันนี้สิเข้าไปเล่นกับหลาน หลานอยู่ข้างในพุ้น พอดีมี ที่บ้านน้องก็ทาสี ทาสีนะฮะ ให้ทางร้านมาทาสีให้สวยงามทีเดียวนะ ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้เป็นสีเทาๆ ออกสีเขียวเนาะ แต่ด้านนี้เป็นสีขาว เป็นขาวหิมะ เขาเรียกว่าขาวหิมะนะ เออ ขาวหิมะสิ เออ ตรงนี้สวยงามมากเลย โอ้โห ทุกวันนี้ทาสีจะไม่มีกลิ่นละ จะไม่มีกลิ่นเหม็น จะไม่มีอะไรละ แล้วก็จะทา ถามทางช่างนะ เขาบอกว่าทาอยู่หนึ่งรอบ แล้วก็ทิ้งไว้ 2 ชั่วโมง ทารอบสอง ทิ้งไว้ 2 ชั่วโมง ทารอบสาม อย่างเงี้ย ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยทาสีบ้านเนี่ย โอ้โห เหม็นกันไป 5 วัน 10 วันเลยทีเดียว อันนี้ไม่มีกลิ่น เขาว่าเป็นสีรุ่นใหม่ ที่ไม่มีแบบ จะไม่ เทคโนโลยีมันพัฒนาไปเรื่อยๆ เนาะ คือติดทนนานกว่าเมื่อก่อน แล้วก็แถมไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยเนี่ย มีหมามาเล่นละ เดินเล่นแบบชิวๆแล้วตอนนี้ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเดินไปเล่นกับหลาน ข้างใน วันนี้มี สั่งแจ่วฮ้อนมานะ สั่งแจ่วฮ้อนมา ผมก็ ให้น้องซื้อแจ่วฮ้อนมา แล้วก็ผมโอนตังไปให้เขาแล้วเรียบร้อย มีทั้งแจ่วฮ้อนหมู นะฮะ ขออภัยด้วยสำหรับท่านที่ไม่ทานหมู แล้วก็มีแจ่วฮ้อนเนื้อ <laughs> ขออภัยสำหรับท่านที่ไม่ทานเนื้อนะ สั่งมาอย่างละชุดนะ แจ่วฮ้อน แจ่วในภาษาอีสานคือ น้ำพริก น้ำพริก ฮ้อนก็คือต้มน้ำร้อนๆนะ ต้มน้ำร้อนๆ แจ่วฮ้อนนี่มันมา ดั้งเดิมเนี่ย ที่ผมรู้จักแจ่วฮ้อนครั้งแรกอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะ เขาจะมีต้มน้ำซุป แบบอีสานนะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอา เนื้อหรือเอาหมูหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไปจิ้มในน้ำซุปร้อนๆนะ เอามาจิ้มกับแจ่ว แล้วก็ กิน แล้วก็มีผักเนี่ย มีอะไรบ้าง มีข้าวเหนียว มีอะไรนะ แต่พอไปอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย พอเรียกว่าแจ่วฮ้อนเนี่ยเขาไม่รู้จัก แจ่วเนี่ยมันคือน้ำพริก แล้วก็ต้มกับน้ำที่ร้อนๆ เขาก็เลยแบบว่าเขาเรียกว่า จริงๆมันก็คือเอาไปจิ้ม มันเอาไปจุ่มแล้วเอามาจิ้ม แต่พอเรียกเพี้ยนไปเพี้ยนมามันเลยเป็น จิ้มจุ่ม จริงๆมันก็คือเอาเนื้อร้อนๆไปจุ่มในน้ำร้อนแล้วเอามาจิ้มกับแจ่ว แต่พอ เรียกไปเรียกมาเขาก็เรียกว่า จริงๆมันก็เรียกว่าจุ่มจิ้ม พอเรียกไปเรียกมาเขาเรียกว่าจิ้มจุ่ม เขาบอกว่าเอาไปจิ้ม แล้วก็กิน เอาไปจิ้มกับ น้ำพริก อีสานน้ำพริกหรือแจ่ว แล้วก็ไปจุ่มมันจุ่มตอนไหนก็ไม่รู้จริงๆมันต้องจุ่มก่อน ไปเอาเนื้อ หรือผักเอาไปจุ่มในน้ำร้อนๆที่มีน้ำซุปมีแจ่วเพี้ยมีอะไรอยู่ในนั้น มีขี้เพี้ยมีอะไรพวกนั้นแล้วก็เอาไปจุ่มให้มันร้อนให้มันสุก พอประมาณนึงแล้วก็เอามาจิ้มกับน้ำพริกแล้วก็ตักเข้าปากเอาคีบเข้าปาก ใช้ตะเกียบเนี่ย แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วย เอาไหมอ่ะ หม้อ จริงหม้อไฟอีสานอะ <laughs> หม้อไฟอีสานอะจริงๆมันสุกี้ยากิอีสานอะนะ โอเค นี่ มาแล้ว หลานไปไหนแล้วหลานไปไหนละแม่หลานไปไหนแล้วแม่ เจมินไปไหนละ ฮะ เดี๋ยว คึบโอ้ นี่มาแล้วโอ้อยู่นี่แหละลูก อยู่นี่แหละครับ วันนี้กินเจียวฮ้อนกับปู่ไหมลูก กินเจียวฮ้อนกับปู่ไหมนี่มาแล้วสองชุดเลย มา สองชุดเลย อุ้ย เพี้ยนละ เมื่อกี้นี่มันเพี้ยนไปนิดนึงเนี่ยก็ซื้อมาจากร้านกุ้งแจ่วฮ้อนใช่ไหมน้องปน กุ้งแจ่วฮ้อน แถวกังสดาลข้างๆมขเนาะ เขาจะมีน้ำซุปมาให้ด้วยนี่เว้ย <laughs> โอ้ร้อนร้อนร้อน นี่ มีน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนมาด้วยแล้วก็มีชุดผักชุด อะไรเขาเรียกว่าอะไร วุ้นเส้น มีน้ำจิ้มมาด้วย มีชุดเนื้อมาด้วย มีตะเกียบให้มาด้วยเนี่ย แล้วก็มี น้ำจิ้มมาด้วยนี่ น้ำจิ้มแจ่วเด้อ มีผักมาด้วย นี่ นะฮะ ส่วนข้าวเหนียวเราจัดการเองเนาะ วันนี้เรา จะมาทานแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อน แจ่วคือน้ำพริกนะภาษาอีสานเรียกว่าแจ่ว ภาษาไทยกลางเรียกว่าน้ำพริก ร้อนก็คือน้ำซุปร้อนๆไม่ใช่น้ำพริก ที่ร้อนๆนะหมายถึงว่า เขาจะเรียกควบกล้ำกันไป <laughs> เรียกควบกันไป <laughs> แจ่วฮ้อนก็คือแจ่ว น้ำพริกแล้วก็น้ำซุปร้อนๆเนี่ยเอาเนื้อไป จุ่มในน้ำซุปร้อนๆสุกพอประมาณเอามาจิ้มกับแจ่ว นะ ถ้าไปขายทางกรุงเทพก็เรียกว่า จิ้มจุ่ม จิ้มมันก็จุ่มจิ้ม <laughs> โอเคหลานไปใส่แล้วแม่ หลานออก มาตามหาหลานก่อน คิดถึงหลานไม่ได้มาหาหลานหลายวัน โอ้ยเล่นกับหมาอยู่ เล่นกับเป็ดเลยลูก อ๋อ พี่มินครับ โอ้ อะ ไม่ ทำไมไปเล่น <laughs> โอ้ รู้จักอีกต้องเอาไม้ใส่ปกเสื้อลูก เก่งเลย โอ้เห็นปู่เอาใส่ปกเสื้อโอ้ใส่ปกเสื้อ โอ้หนีบใส่ปกเสื้อไหมลูก หนีบใส่ปกเสื้อไหม สนใจโอ้ครับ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  เลย หลานนี่